สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะเนาะอ่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำเมนูอันนี้กินกันนะคะเนาะหลามหัวปีใส่กระบอกไม้ไผ่นะคะเดี๋ยวเราไปตัดไผ่ก่อนไป มาลงไปข้างล่าง
还有一套。
เดี๋ยวเราต้องไปเก็บข้างล่างอีกนิดหน่อย เรา ใครที่จะมาเป็นลูกเขยบ้านหลังนี้นะคะเนาะต้องเข้าป่าเป็นนะคะไม่งั้นนี่ก็คือ อยู่ไม่ได้นะคะเพราะน้องฝนชอบเข้าป่าจะพาเข้าป่าอย่างเดียวเลยแหละ ได้มาแล้วสามหลาทำ สามหลาใส่อันนี้เนาะ หัวปีนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะล้างใส่ใน กระบอกไม้ไผ่เนี่ยแหละที่จริงเนี่ยมันจะเป็นไผ่แบบนึงนะคะที่ทำอาหารเนาะแต่นี่เนี่ยไผ่มันจะไม่หนา มันจะบางมากเลยเราก็ต้อง ใช้ไฟอ่อนๆในการทำอาหารด้วยนะคะเนาะ เนี่ยไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเตรียม เมนูกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นของป่าที่เราได้มาวันนี้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นดอต้าค่ะเดี๋ยวเราจะใส่ในกระมังตัวนี้เลย ใส่ให้หมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราดูว่าจะทำเมนูอะไรกินวันนี้อันนี้อ่อนๆเนี่ยยิ่งอร่อยเลยนะคะเนาะถ้าเป็นดอกอย่างนี้ก็คือโชว์ให้ทุกคนสวยๆอย่างนี้ไว้ก่อน อันนี้มันเป็นดอกแล้ว ส่วนใหญ่ก็เอาไปตามน้ำพริกนั่นแหละอร่อย ที่คนเข้าไปทำกันนะคะหรือว่าผัดใส่หมูเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ ทำได้หลายๆเมนูเลยนะคะ จะเป็นหัวปีนะคะเนาะหัวปีป่าค่ะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอ่อยำใส่ด้วยกันนะคะเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปทำเป็นเมนูหลามค่ะ เสร็จแล้วค่ะนี่ก็คือจะเป็นพริกสดกระเทียมนะคะเนาะต้มหอมผักชีที่เราเตรียมมาจากที่บ้านนะคะเสร็จแล้วก็ใส่นี่เลยค่ะปรุงรสพริกเกลือผงชูรสสายยามไปนะคะเนาะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะอันนี้ยามกินสดๆอย่างนี้ก็ได้เลยนะคะเนาะเราไม่จำเป็นต้องไปหลามก็ได้ค่ะ นี่เป็นไง โอ้โห เดี๋ยวต้าใส่อันนี้นะคะเนาะใส่หัวปีป่าค่ะขอป่าท่านั้นเลยนะคะเนาะเมนูสุขภาพด้วยนะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ ใส่กระบอกไม้ไผ่ลงไปเลยค่ะเอาไปหลามกัน นี่เป็นไง โอ้โห น่าทานเลยนะเนี่ย เราจะหลามแบบนี้เลยนะคะเนาะนี่เลยค่ะเราก็รอรอเวลานิดนึงนะคะเนาะใช้เวลาไม่นานค่ะในการหลามเอ่อหัวปีกับผัดนะคะมันจะเป็นผัดอย่างเดียวเนาะมันก็สุกง่ายค่ะเพราะว่าไฟของเราแรง เริ่มเดือดแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นหลามเนาะโอ้โหดู หลามใส่ในกระบอกไม้ไผ่นะคะสีสันน่าทานมากเลยทุกคน เราจากที่นั่นเสร็จแล้วค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะเนาะวันนี้ก็คือแบบอ่ากินข้าวในป่ากันนะคะ ดูกับสาวๆเป็นยังไงอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยมากมากินด้วยกันทุกคน
อร่อยค่ะ
อืมน่ากินมากเลย
ถ้าเข้ามาได้ก็คงมาแล้วนะคะ
ใช่มามาไม่ได้ไงชวนชวนกินได้อย่างเดียวนะคะเนาะวันนี้ก็คือจะเป็นเมนูอันนี้นะทุกคนเมนูหลามค่ะ <laughs> เอาหรือว่าแค่มากินข้าวกันนะคะอืม
รอที่เกียร์เยอะ ไม่มองกล้อง
อร่อยอร่อยไหม อร่อยมากเลยนะคะนี่จะเป็นเมนูหลามใส่ในกระบอกไม้ไผ่นะคะแล้วก็มีผักนิดๆหน่อยๆเป็นยังไงคะนั่นแหละอร่อยไหม
อร่อยค่ะ มากินด้วยกันนะคะ
เอาข้าวไหมล่ะ
คนสุดท้ายนี่คือไม่ได้กินแล้วค่ะเดี๋ยว
ใช่
เขากินหมด
อร่อยจนซาบซึ้งเลยกูปีนั้นเนาะ
อืม
นี่ไงข้าว
เป็นยังไงนะโม
เดี๋ยวคนเนี้ยหิวสุดๆ
เอาเราชิกกี้แบบอร่อยอร่อยดูสิ อืม
อร่อยมาก
<laughs> แสดงว่าอร่อยจริงแล้วเนี่ยดู วันนี้กินข้าวในป่ากันนะคะลาไปด้วยบรรยากาศดีๆค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าให้พวกเราทำคลิปแบบไหนอะไรก็ไม่มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย